สวัสดีครับมาพบกับเอกสารพัดจุดๆแล้วครับ วันนี้มาซ่อมลำโพงบลูทูธนะครับ อาการคือ เปิดไม่ติดนะครับ เปิดไม่ติดนะครับมาดูการชาร์จของเขาว่าจะเป็นยังไงนะครับ ชาร์จมีไฟนะเพื่อนครับเห็นไหมครับ การชาร์จของเขามีไฟเข้าอยู่นั้นเพื่อนนะแต่เปิดไม่ติด นะครับ นี่ครับ ของเพื่อนๆเคยเป็นไหมครับแบบนี้ ก็เดี๋ยวมาแกะรื้อดูข้างในครับ เจ้าลำโพงตัวนี้ เสียงดังดีทีเดียวนะครับที่เจ้าของเขาบอกครับ เดี๋ยวรู้กันครับ <coughs> น็อต4ตัวครับเพื่อนครับ ตัวนี้ยังเป็นงานเก่านะเพื่อนนะเท่าที่ผมดูนะครับ ถ้าเกิดเป็นงานรุ่นใหม่ๆมันจะ ไม่ดังแบบนี้นะครับเพื่อนนะ อันนี้ยังเป็นงานบอดี้เก่ารุ่นเก่า ก็ลืมบอกไปครับว่าเป็นรหัส ZYG 518นะครับ โอ้โหนี่ครับ อะไรไม่รู้ครับ นะครับ มีการโมแบตมาถึง4ก้อนนะเพื่อนนะ โมแบตเตอรี่มาใส่ถึง4ก้อนนะครับ อันนี้ไม่ใช่ประเด็นนะครับการโมไม่ใช่ประเด็นครับเดี๋ยวผมวัดไฟดูก่อนครับว่า ไฟตรงจุดนี้ของเขานะครับ นี่เพื่อนครับ ไฟตรงจุดนี้ของเขา มีไฟหรือเปล่านะครับ มิเตอร์ผม เพื่อนก็ดูที่ มิเตอร์นะครับ โอ้แบตดีครับเพื่อนครับ แบตดีเลยทีเดียวครับ 4.02 นะครับโอ้โหแบตดีนะเนี่ย แล้วเกิดจากอะไรครับไม่ดังครับ ลองวัดลำโพง วัดลำโพงให้ตั้งไปที่ ไดโอดนะครับ ลำโพงเบื้องต้น วัดยังไม่ได้ถอดบอร์ดนะครับ ก็ผ่านอยู่นั้นด้วยนะเดี๋ยวผมลองถอดบอร์ดก่อนครับ ถอดบอร์ดเข้ามาดูก่อนครับว่า เพราะรู้สึกช่วงนี้จะมีการแปลง ขาอะไรสักอย่างตรงนี้นั่นเพื่อนนะ นี่ผ่านการซ่อมมาแล้วนะครับเขาบอกว่าเคย เอาไปให้ช่าง ที่อื่นมาแล้วครับ รอบหนึ่ง <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ แบตเรา จะ ใส่กี่ก้อนก็ได้เพื่อนครับใส่เข้าไปครับ เพราะมันเป็นแบต 3.7 นะครับ ตอนนี้เขาโม switch ครับเพื่อนครับ เขาโม switch นะครับนี่ครับ โม switch ไว้ตรงจุดนี้นะเพื่อนนะ โม switch แล้วทำไมมันไม่ติดล่ะครับ เดี๋ยวผมจะลอง ใช้สายมิเตอร์ผมนะครับ switch ที่เขาโมนี่คือจริงๆมันต้องสัมผัสกันนะเพื่อนนะผมก็จะลองจิ้มให้มันสัมผัส นี่ครับ
Is waiting for your connection.
เห็นไหมครับเพื่อนครับ นี่ครับเขาโม switch แล้วมัน โมไม่ผ่านนะครับเพื่อน ซึ่งผมก็ต้องมาทำ switch ใหม่ด้วยนะครับ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมถอดออกมาแล้วผมจะ ลองเสียบไฟแล้วก็จะลอง ตอนนี้ขั้นนิดนึงครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนกับตัว body ของ ตัวนี้ครับ บอร์ดโลหะนะครับ อันนี้คือผมชาร์จไฟนะครับเพื่อนๆนะไฟแสดงสถานะไปไหนทำไมไม่ติดล่ะ ไฟแสดงสถานะไม่ติดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ ริบหรี่นะ ติดน้อยมากครับ ติดน้อยไม่น้อยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรา ดูไฟวิ่งลงบอร์ดประมาณสัก 3-4 โวลต์นี่ก็โอเคแล้วเพื่อนๆครับ เนี่ยเวลาซ่อม bluetooth ต้องดูนะเพื่อนนะ เพื่อนเสียบแล้วก็เช็ค ไหนแบตเขาตรงไหนแบตตรงนี้นะเพื่อนนะ ก็ปรับไปที่ DC 20 โวลต์ครับเช็คแบตนะครับ เช็คแบตก็ตรงนี้ครับบวกลบ เบื้องต้น ไฟเดี๋ยวนะครับ โอเคไม่เป็นไรตอนนี้ยังเช็คยังไม่ได้มันต้องถอดขั้วแบตก่อนถึงจะเช็คว่า แบตลงมาหรือเปล่าครับ ทีนี้สายเขา ขาดไปเส้นหนึ่งแล้วเนี่ย ดึงไปดึงมาเนี่ย นี่น่าจะเป็นสาย สีดำสาย speaker มันทำไมสายเล็กจังเลยครับ ผมถอดออกไปเลยครับ speaker ไม่ได้ขาดเลยแล้วครับไม่งั้นคงไม่ขึ้นไฟนะครับ สาย speaker นะครับ ซูม ตกเฟรมเนี่ยเพื่อนโทษที ผมก็ไม่ได้มอง ซูมให้เพื่อนๆดูครับ ซูมดูว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ ผมใส่แว่นก่อน เอาละ ชัดหน่อยนะครับ โอเคสาย speaker ขั้วดำน่าจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับที่หลุดออกไปนะครับอันนี้เป็นสายหลอดไฟ LED แวบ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 นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆ ที่บอกว่ามันแสบตากินไฟเพื่อนก็มาตัดตรงนี้ออกนะถ้าเกิดไม่ชอบนะครับ ในชุด IC power นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นชุด IC power นะครับ นี่เป็น IC Bluetooth นี่ครับ ก็ผ่านการโมสวิตช์มานะครับ สวิตช์สองเส้นนี้นะครับเพื่อนนะ นี่ครับ เขาโมมาใส่ตรงจุดนี้นั่นเพื่อนนะ โมไม่ผ่านนะครับ ผมก็ต้องทำใหม่นะครับ อ๋อเดี๋ยวแกะตัวเก่าของออกก่อนครับ มีกันเพื่อนครับผมก็ แกะออกมาแล้วนะครับก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่คือ ตัวเก่าของเขานะครับ นี่ครับงาน DIY นะครับสวิตช์ เชื่อว่าทุกคนต้องเจอนะปัญหาของ ลำโพงบลูทูธก็มีแค่2อย่างนะครับ เรื่องของสวิตช์ แล้วก็เรื่องของช่องเสียบชาร์จนะครับ ผมจะลองจิ้มเข้าหากันเลย เนี่ยไฟติดนะครับ แสดงว่า ขั้วเขาไล่ถูกแล้วก็มีปัญหาที่สวิตช์อย่างเดียวครับ สายขาวสายเขียว สายลำโพง ไปเชื่อมนะครับต้องมาดูก่อนว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับ นี่ครับพอร์ตก็เป็นลักษณะเล็กๆอย่างนี้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมไปหาอะไหล่ที่มัน เนี่ยแต่จะแข็งแรงกว่าตัวนี้หน่อยนะครับ อันนี้ครับเพื่อนครับ ผมก็มีสวิตช์ค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อนนะ แต่ผมมองดูแล้วสวิตช์ตัวนี้น่าจะแข็งแรงครับเป็นการเปิดในลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ครับ และตัวนี้เป็นไฟ AC 250 เลยนะครับใช้ในการตัดเปิดปิด ไฟ DC ธรรมดาผมว่าน่าจะทนกว่าตัวแบบเลื่อนนะครับแบบเลื่อนตัวนี้ก็โอเคกว่าตัวเก่าเขาเห็นไหมครับ นะครับ ตัวเก่าเขาก็จะเป็นในลักษณะนี้นะผมว่า ตัวนี้ จุดสัมผัสบางที มันจะเสียเร็วนะครับจุดลูกปืนเขาเล็กนิดเดียวนะครับ หรือว่าจะใช้ใหญ่ๆอย่างนี้ดีนะ แต่ผมมองว่าตัวนี้น่าจะแข็งแรงกว่าครับ พอเห็นลูกค้าเขาบอกว่า ทำให้มันแข็งแรงนะเพื่อนนะ ก็จัดให้ครับ จัดไปเลยครับใส่ตัวนี้เลยครับ ใช้กันยาวๆเลยครับตัวนี้ครับ นี่เพื่อนๆครับก็เดี๋ยวผมจะตัดสายแบตออกอันนึงก่อนแล้วจะเช็คตัว ระบบการชาร์จของเขาด้วยนะครับเพื่อนนะ แบตหลุดพอดีแล้วนะครับ ยังไม่ทันตัดเลยครับแบตหลุดแล้ว หลุดไปก็พอดีเลยครับผมว่าจะ เอาหัวแรง จิ้มดูนะครับ ทีนี้เราก็ เสียบสิครับรออะไรครับ นี่ครับเพื่อน เสียบไฟ ไฟเข้า ก็มาวัดที่ ขั้วแบต นะครับ เพื่อนก็ดูที่มิเตอร์นะครับ นี่ครับเวลาเพื่อนๆซ่อมนะก็ต้องเช็คตัวนี้ด้วยครับถือว่าสำคัญนะครับ 5.13 อันนี้คือไฟลงมาแบตใช่ไหมครับถ้าเกิดเราไม่ถอดแบตมันจะวัดไม่ได้ครับเพราะว่าปริมาณไฟที่แบตมันยังมีอยู่ครับมันก็จะเป็น คำนวณที่แบตนะครับ โอเคแล้วครับ นะครับในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับผมก็จะ มาโม การโมตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาต ยังไงดี เพราะติดปัญหาอยู่ที่บอร์ดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเอาตัวนี้ไปจัดการนะครับ เดี๋ยวผมลอง วัดตำแหน่งเขาก่อนนะครับ นี่ครับ ผมก็จะทำในลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ ดูซิว่าจะได้ไหม นะครับ น่าจะได้นะครับ นี่เพื่อนนะ ก็ประมาณนี้ครับ สวิตช์ใหญ่หน่อยแต่ว่ามันจะโอเคในระยะยาวครับ เพราะว่านี่คือไม่ต้องเน้นความสวยงามอะไรมากครับ เขาเน้นแบบว่า ใช้กันยาวๆนะครับ บอร์ดมันจะอยู่ถึงจุดนี้เลยนะเพื่อนนะ นี่ครับ มันก็ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายครับ ไม่ยากไม่ง่ายครับเพื่อนนะ นี่ครับ โอเคแล้วครับ ก็จะ มาร์กประมาณนี้นั้นเพื่อนนะ น่าจะโอเคแล้วล่ะ ใช้ตัวนี้แล้วครับ สรุปแล้ว อันนี้ครับเพื่อนครับ ผมก็ ตัดออกมาได้ ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ต้องตัดเหมือนกันครับ ตรงจุดนี้นะเพื่อนนะ ต้องประกบก่อนนะครับ การที่เราใส่สวิตช์อย่างนี้มันก็ดี มันก็จะเป็นเหมือนสวิตช์ไฟครั้งต่อไป คือตัวนี้ไม่ต้องไปติดกาวไปติดอะไรให้มันเหมือนที่เขาทำนะครับ พอมันเสียครั้งต่อไปแล้วก็งัดตัวนี้ขึ้น แล้วก็ไปซื้อมาใหม่ แล้วก็เชื่อมก็ทิ่มลงไปร่องสล็อตจะเป็นเหมือน พวกสวิตช์ปลั๊กไฟนะเพื่อนนะ ก็จะง่ายกว่า นะครับ เอาละครับ ทีนี้ผมก็จะปิด แล้วก็จะวัด เห็นกันเพื่อนครับ เพราะว่ามันต้องเจาะ body เข้าไปสองฝั่งนะครับ แล้วก็ดูว่ามันยาวประมาณไหนนะครับ ค่อยๆค่อยๆตัดไปนั้นเพื่อนไม่ใช่ ตัดเร็วตัดเร็วแล้วก็จะ ทำให้ body เสียนะครับเพื่อน เนี่ยแล้วก็วัด ประมาณนี้นะเพื่อนนะ นี่ครับ นี่ครับ เข้าตำแหน่งเดิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ ต่อไปก็จะ ตัดในส่วนของตัวนี้ออกนะครับ นะครับ พอเราเปลี่ยนเป็นสวิตช์ใหญ่ไงเพื่อน เอาละครับเพื่อนครับ <coughs> ก็คิดว่าน่าจะ โอเคแล้วนะมองดูครับเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร่องสล็อต ในลักษณะนี้นะครับนะครับตอนนี้ก็อาจจะยังไม่สวยนะเดี๋ยวเรามาใส่ก็จะสวย ทีนี้เราก็ เสียบใส่เข้าไปเลยครับเพราะว่ามันจะมี ขั้วล็อกของมันอยู่แล้วนะครับ เนี่ยจะมีขั้วล็อกตรงนี้นั่นเพื่อนนะ เราก็เข้าล็อกเลยครับ ผมลองเสียบให้ดูนะ นะครับก็จะเป็นในลักษณะนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับผมเสียบเข้าไปแต่ว่ายังไม่ได้เชื่อมสายนะทีนี้มันเปิดปิดก็จะง่ายๆกันเพื่อนครับ ครั้งต่อไปนะครับ ลูกค้าก็สามารถเปลี่ยนเองได้ครับ นะครับเนี่ย มันก็จะงัดออกมานี่ก็ใส่เข้าไปในลักษณะนี้ครับนี่ครับ ผมถึงเลือกใช้ในลักษณะนี้นะ โอเคแล้วทีนี้เราก็ไปดูไอ้เรื่องสายที่มันหลุดนะครับ เพราะว่าตัวนี้ ที่ ผมเช็คให้ก็ การชาร์จโอเคนะครับ ทุกอย่างโอเคหมดนะครับ แบตโอเคนะครับก็ นี่ฮะอย่างที่ผมบอกว่าก็เหลือแค่ตัว สวิตช์อย่างเดียวนะครับเพื่อนนะอันนี้ผมเชื่อมสายที่หลุด ก่อนที่เราจะทำงานนะครับ นี่ครับผมก็เชื่อม ขั้วแบตลงเรียบร้อยนะเพื่อนนะต่อไปก็จะเป็นการเชื่อมสวิตช์นะเพื่อนนะ เชื่อมสวิตช์ก็ ไม่ได้ยากอะไรครับเพื่อนครับ นะครับเชื่อมเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องระบุสายฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนนะครับเพื่อน เชื่อมไปเลย นะครับ เชื่อมเสร็จผมก็จะลองเปิดดูนะเพื่อนนะเปิดครับ เห็นไหม ครับ
Is waiting for your connection.
ปิดครับ เปิดครับ
Is waiting for your connection.
โอเคเลยนะครับ ทุกอย่างโอเคผมก็จะ ประกอบเดี๋ยวเราก็เท เศษฝุ่นอะไรที่เราตัดไว้นะครับไม่งั้นจะมีอะไรดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กครับ จะสังเกตตัวนี้เราก็ปล่อยมาอย่างนี้เลยนะเพื่อนนะปล่อยไปเลยครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นในลักษณะนี้นะเพื่อนนะ นะครับ ปล่อยออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มายึดน็อตครับ อันนี้ก็เพื่อนๆครับผมก็ ยึดน็อตเรียบร้อยเนี่ยครับทำไมถึงผมถึงบอกว่ายังไม่ใส่ก็คืออยากจะให้เพื่อนๆเห็นว่าที่เราเปลี่ยนสวิตช์อย่างเงี้ยมันจะง่ายได้ครับเห็นไหม ถ้าเกิดเราทำร่องสล็อตพอดีนะครับ ป๊อก อย่างงี้ไงเพื่อนๆเปิดปั๊บ เห็นไหมครับ
Is waiting for your connection.
นะครับ ปิด นะครับ เปิด
Is waiting for your connection.
ผมจะลองวิทยุนะครับผมไม่ได้
Off.
ต่อเป็น USB นะครับ อันนี้มัน เป็น AUX นะครับต่อไปเป็น
FM mode.
วิทยุนะครับ นะครับ เพิ่มลดเสียงก็ทำงานปกตินะครับเพื่อนนะ วิทยุตัวนี้มันต้องเสียบสายชาร์จอย่างนี้นะเพื่อนนะมันถึงจะเป็นเสานะครับต้องเสียบสายชาร์จอย่างนี้นะครับถึงจะเป็นเสานะครับ ผมก็กดสแกนนะครับ นะ จะเห็นว่าไฟสีน้ำเงินมันทำงานอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนนะ เนี่ยครับก็สแกนไปเรื่อยๆครับกด เร่งเสียงลดเสียงได้ปกตินะครับ นี่ผมลดเสียงก่อนครับ เนี่ย อาจจะไม่มีคลื่นนะครับ เพราะว่าตัว วิทยุที่เป็น พวก FM สามารถจะรับคลื่น วิทยุที่เป็น bluetooth สามารถจะรับคลื่นไม่ค่อยชัดเจนนะครับ นี่ครับสำหรับการเปลี่ยนสวิตช์ ลำโพง bluetooth นะครับ การโม รูตัวนี้แก้ไขยังไงนะครับ ไม่ยากครับนะครับ เห็นฟองน้ำไหมครับ เดี๋ยวผมจะเอา คัตเตอร์นะครับ ตัดฟองน้ำตรงนี้นะเพื่อนนะเนี่ยแล้วก็กะประมาณรูตรงนี้นะเพื่อนนะ กะครับ เนี่ยผมก็ ตัดได้พอดีครับ เห็นไหมครับ ก็เสียบปิดรูไปเลยครับเพื่อนครับ เห็นไหมครับ กดลงไปเลยครับ มันก็จะ เป็นในลักษณะนี้นะเห็นไหมคือปิดไปเลยครับ ทีนี้ผมก็จะ เอากาวร้อนนะครับ มาแตะๆนิดนึงครับ ให้เขาอยู่ครับไม่ให้มันหลุดเข้าไปข้างในครับ โอ้เยอะไปครับ โอเค ก็ซับๆหน่อย แค่นี้ก็น่าคิดว่าน่าจะโอเคแล้วล่ะ เอาละ ก็เป็นอันเสร็จกันเพื่อนครับนี่ครับ ปิดรูอะไรเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็ ทำความสะอาดอะไรให้เขาเรียบร้อยนะเพื่อนนะนี่ครับ ประมาณนี้นะเพื่อนนะ กดมานะครับ เปิดปิด smooth ครับไม่ต้องอะไรเลยครับนะครับ เปลี่ยนครั้งต่อไปแทบจะไม่ต้องรื้ออะไรแล้วครับเพื่อนก็ใช้ไขควงงัดตัวนี้ขึ้นมานะครับเชื่อมสองสายจบนะครับ
Is waiting for your connection.
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องถามความพึงพอใจของลูกค้าก่อนนะครับ ว่าเขาต้องการแบบไหนนะเพื่อนนะถ้าเกิดเขาต้องการได้แบบว่า เปลี่ยนให้เป็นแบบเดิมเราก็ต้องหาสวิตช์ที่เป็นแบบเดิมนะแต่สำหรับลูกค้าท่านนี้เขาบอกว่าเอาแบบแข็งแรงนะครับแบบแข็งแรงก็อย่างนี้เลยครับนี่ครับ ส่วนอะไรก็เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสวิตช์นะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าลำโพง bluetooth ในลักษณะนี้นะ ไม่มีอะไรครับส่วนมากก็จะเสียที่สวิตช์กับตัว ตูดชาร์จนะที่ชาร์จมันตรงนี้ครับที่ชอบทะลุเข้าไปนะครับ ในคลิปของผมก็ซ่อมไว้ค่อนข้างที่เยอะนะครับเกี่ยวกับพวกลำโพง bluetooth งาน DIY ต่างๆงานอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะครับก็อย่าลืมครับกดถูกใจนะครับกดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ